ติดแล้ว
นี่
การเผาแก้วปิดพัดลม
การเผาแก้ว พัดลม เย้ยทำไมกลายเป็นแท่งแบบนั้นอ่ะ
ก็ไม้โดนความร้อนแล้วลุกไง อย่าบอกนะว่าซ่อมจะลุกด้วย
ระวังบ้าน
ระเบิด ถึง
ระเบิดนิวเคลียร์
ถึงไม้จะไหม้ไปหมดแต่ว่าไฟก็ไม่
ไม่ลงอ่ะ
ระเบิดแล้ว
แต่ซ่อมก็
นะนะ
ไม้จะไฟไฟ
ยังคงอยู่ ดูดิดูดิ
ดูดิ
ได้ตกไปแล้ว
ซ่อมมาวางทับกันเลยก็ได้แล้ว ยังวางได้อีก
หนังยาง
ดูดิ
ไม่ตกอ่ะโกโก้ไม่ใช่
จริง ไม่ใช่เอาซ่อมมาซ้อน
ถึงครึ่งอันแล้วนะยังไม่ตก
วางอย่างนี้ก่อนวาง
ไม่ใช่ ซ้อนเขียนยังไงซ้อน ไม่ตกอ่ะ
โอ้ยอยู่ขอบแก้วเลยอ่ะ
ซ้อนกันนะนะ
เจ๋งอ่ะ ไม่ตกอ่ะ
อยู่เหมือนเดิมไอ้จุดไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงขอบแก้วดันอยู่อ่ะมันดันตรงจุดศูนย์กลางมวลจุดศูนย์ถ่วงของไอ้ถ้ำของไอ้ซ่อมนี้เลย ซ่อมมันเลยลอยอยู่ได้
ลอยเลย
เย้ เผาอีกหน่อยไหมนี่แน่เดี๋ยวโดนยางแน่เลย
ยาง
พอแล้วโอเคพอ เดี๋ยวเขาก็เขี่ยนี่กัน
ตัวสุดอะดิ
หมูพ่อสั่น
พร้อมควรอ่ะ
โกโก้มันไม่ยัง
พอกันมั้ยพอแล้ว